หากบบ่ได้ก็เลยหาไอ้
หาปูแทนเนาะจ้ะ ปูกะแซ่บคือกัน เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนู หลากหลายเลยจ้ะ อันนี้พี่รองเพิ่นก็ไปเก็บมาเนาะจ้ะ เพิ่นก็เอามาให้บักมี่เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ปื๊ด เบิงค่ะ เบิงพี่รองหาปูมาได้ไหมจ้ะทุกคนจ๋า ป๊าด หลายแฮง เอาตักใส่กันเบิง ปูน้อย จะเฮ็ดหยังกินดีเนาะ ว่าเฮ็ดหยังกิน
มัน
มันหนีบกัน
ตัวใหญ่มันกินตัวน้อยอะ
เออ ให้มันกินโลด หลายแฮงค่ะทุกคน อุ้ย เบิงจ้ะ โอ้ย ฝนมันตกเนาะ แม่นบ่
นี่เขาไถใหม่นำ
หลายแฮงจ้ะ เบิง โอ้ย
เอ๊ะ
เอานี่ ไปเบิง เบิง ปื๊ด หลายแฮงเด้อจ้ะ
เบิ่ง มันกินจนเหลือส่ำนี้ละ
ไหน เออ มันกินกันเนาะ
ตัวใหญ่กินตัวน้อย
เป็นธรรมดาของสัตว์โลกเนาะ ตัวใหญ่กินตัวน้อย ป๊าด เออ เอาไป ปื๊ด เดี๋ยวจะเอาไปอ่อม อ่อมมันบ่ มันสิแซ่บ
อ่อมยังไง อ่อมมันปู
อ่อมมันปู ป๊าด ทุกคนค่ะ เบิ่ง โอ้ย หลายแฮง เต็มคุเลย
ครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเอง
โอ้ย โอ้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  หลายจ้ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว อันตัวน้อยไว้มันกินเนาะ โอ้ย เบิ่งค่ะทุกคน อันนี้เอา เดี๋ยว บักมี่เอา อันนี้กินก่อนแป๊บนึง นี่ แล้วก็สิเทกลับใส่ไว้หม่องเก่า เพราะว่าเอาน้ำมันออก เบิ่ง เบิ่งบัดทีนี้ เฮ็ดหยังกิน
ตำนี้แจ่วตำส้มพอดีเลย
ว้าย
แจ่วตำส้มก็ได้ นี่ก็ได้
แม่นอยู่บ่
นี่ว่า ปูไต ปูไตอะ
กินบ่ล่ะ เดี๋ยวสิ
เออ
สิเฮ็ดให้กินดอก
นี่มีแต่รุ่นแจ่วตำส้มเลย
เออ นี่ แต่ว่าบักมี่บ่กล้ากินเด้อจ้ะ เออ เออ
มีแต่รุ่นแจ่วตำส้มพอดี
แม่น ป๊าด ได้หลายแฮงจ้ะทุกคนจ๋า ฝนตกนี่แหละนะ อยู่บ้านเฮา
หากบบ่ได้ก็เลยหาไอ้
หาปูแทนเนาะจ้ะ ปูกะแซ่บคือกัน เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนู หลากหลายเลยจ้ะ อันนี้พี่รองเพิ่นก็ไปเก็บมาเนาะจ้ะ เพิ่นก็เอามาให้บักมี่เนาะ ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาอวดแต่เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะ โอ้โห หลายแฮงค่ะ สำหรับคลิปนี้บักมี่ไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ